ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเหมือนกัน เราได้เห็นในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหน้า ซึ่งวันนี้เนี่ยผมคงไม่แตะลงรายละเอียดในแต่ละเกรดเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีรถที่แบบแต่งมาโชว์เป็นเวอร์ชั่นเมืองนอกนะครับ เวอร์ชั่นไทยก็มีแค่ ห้า คัน ซึ่งแต่ละเกรดก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ เนี่ยเซลล์เขามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายของแต่ละ dealer เนี่ยเดี๋ยวคุณสอบถามได้เลย วันนี้ผมพามาดูตัวรถก่อนละกันนะครับว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเทานะฮะ เห็นไหมหน้าตาตัวรถ อันนี้คือไม่ได้เป็นแบบสไตล์ athlete ไง athlete เขาจะแต่งนะครับ ดูเป็นแบบ ดูมีสไตล์ที่ชัดเจนหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือธรรมดานะครับ เนี่ยเห็นไหม Dynamic Shield นะครับ ก็จะเป็นแบบสีโครเมียมนะ ชิ้นงานก็จะเป็นสีเทาดำ ซึ่งจะคนละเฉดกับ body นะ เห็นไหมเนี่ยชิ้นงานพวกนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับ ระบบแจ้งเตือนแล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับ ต้องดูแบบต้องวัดเรดาร์พวกนี้ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ไม่ได้เป็นสีดำเงาละ ก็จะเป็นสีเทานะ เทาเข้มหน่อยไม่ถึงกับเป็นเทาเงินเนาะ ยางเป็น Bridgestone Dueler เนี่ยยางคนละยี่ห้อละ ก็ถือว่าเป็นยางเกรดมาตรฐานครับ ตัว หกแปดสี่ เนี่ยนะครับ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด แล้วก็จะไม่มีคิ้วตกแต่งใช่ไหมครับ นี่ก็คือจะเป็นเส้นสาย body นะครับ ยังได้กล้องรอบคัน นี่ ก็ต้องได้กล้องหน้าด้วยสิใช่ไหม ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมดูไหมต้า ถ่ายเนาะ ที่ปัดน้ำฝนเป็นไง อ่า ดู modern ดีนะครับ แล้วก็เขาซ่อนตัวฉีดล้างไว้ที่ใต้ฝากระโปรงนะครับ ฉีดขึ้นมา ก็ยังไม่มีนะ ที่ฉีดแบบจากก้านนะครับ มีกล้องนะ จับในเรื่องของเลนส์ สเปคไทยเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะยังไม่มีนะ ระบบควบคุมตัวรถจากพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย แต่เมืองนอกไม่แน่ ถ้าเขาได้พวงมาลัยไฟฟ้าก็จบ แต่เมืองไทยเนี่ยอาจจะแบบว่ามีเสียงแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็มีระบบที่แบบว่าพวงมาลัยสั่นด้วยนะ เวลาที่เป็นระบบแจ้งเตือนการเหนื่อยล้า ตรวจจับว่าเราเนี่ยอาจจะแบบอยู่ในสภาวะที่แบบอาจจะง่วงนอนนะครับ ก็จะมีกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะ เกรดนี้ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับ ไม่มี roof rail นะ หน้าดิสหลังดรัม แล้วก็แหนบสามแผ่นนะฮะ อันนี้เป็นแบบกระบะที่ไม่มีนะ ไม่มี liner นะ ทำไมเราเปิดกระบะดังจังนะทำไมเราดังกว่าชาวบ้านเขา ไล่ฝ้าใช่ไหมไม่มีไฟเบรกที่หัวเก๋ง เพราะว่าไฟเบรกตัวที่สามอยู่ที่กระบะท้ายนะครับ นี่เขาบอกว่ามีการแบบขยับนะครับทำให้แบบพื้นที่ในการที่จะใช้งานพื้นที่กระบะบรรทุกเนี่ยมีมากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องไปลองใช้ แต่ก็เชื่อว่าจริงเพราะว่าของเก่ามันเล็กมากไงนะฮะ คันนี้ดูสมส่วนขึ้นนะครับ นี่มีสปอยเลอร์ให้เหมือนเดิมนะ ชิ้นงานใหญ่บึ้มบั้มนะครับ กล้องมองหลัง แล้วก็ตัวกันชนท้ายทำมาเป็นสีเทานะฮะ นี่เป็นสีเทา แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นตัว Clean Diesel โดยตัวนี้ครับแตกต่างจากตัว Athlete อย่างไรรู้ไหมครับ หลักๆก็คือขุมพลังครับ ตัวนี้ได้ขุมพลังเป็น Single Turbo Clean Diesel ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร flat torque เหมือนกัน แต่สตาร์ท สี่ร้อยสามสิบ เนี่ยที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบ ลาก flat torque จนถึง สองพันห้าร้อย รอบ จะเห็นว่าช่วง flat torque ไม่เยอะมาก แต่ถ้าเป็นตัวเทอร์โบคู่ ตัวนี้นี่คือแบบว่าลากตั้งแต่ พันห้าร้อย ลากไปถึง สองพันเจ็ดร้อย เลย จะเห็นว่า flat torque จะช่วงเขาจะกว้างกว่าตัวนี้ เกียร์ หก เอ ที เกียร์อัตโนมัติ หก เอ ที มาพร้อมกับขับ สี่ ด้วย อันนี้เป็นสเปคประเทศไทย เป็น Double Cab ขับ สี่ แต่เป็นตัว Single Turbo เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร Inline ดูครับ ตัวนี้ก็สเปคนะครับ มาเต็มเหมือนกันนะครับ แม้ว่ากำลังเครื่องยนต์อาจจะไม่เท่านะครับ เรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้า ช่วยเบรกฉุกเฉินนะฮะ Rear Cross Traffic Alert Blind Spot นะครับ with Lane Change Assist นะฮะ Auto High Beam นะฮะ ไฟสูงออโต้ ภายในอันนี้เป็นโทนสีดำนะ แล้วก็หลังคาเป็นสีเบจนะครับ แต่ยังได้ในเรื่องของฟังก์ชันเหมือนกับตัวท็อปเนาะ ก็ถือว่าเป็นท็อปครับ แต่ว่าไม่ใช่เป็นท็อปแบบเครื่องยนต์ High Power อ่า แบ่งเป็นอย่างนี้ละกัน High Power กับ Low Power มันก็ไม่ low นะ สี่ร้อยสามสิบ ก็ไม่ low เนาะ ยังคงให้ Wireless Charge ใช่ไหม ยู เอส บี ยังยังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ Air Auto แยกฝั่งได้ใช่ไหม หน้าจอ ทัชสกรีน แต่มันไม่ค่อยลื่น ไม่ค่อยลื่นนะ บอกปรับไฟฟ้าครับ แปดทิศทางมาพร้อมกับด้านหลัง lumbar ด้วยนะ อืม มีแอร์ตอนหลังนะครับ อืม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 ก็ดูนะว่าใครจะเป็นคน ใครจะเป็นคนเป็นลูกค้าของเขานะ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert อ่า